ลูกนะคะรักค่ะเหมือนก่อนหน้านี้นานมากเกรซแซวเรื่องเดียร์น่าไว้
ฮะ ครับผม
ความสัมพันธ์ยังไงคะ
ไม่มีอะไรกับเดียร์น่าก็ยังแบบว่าเป็นเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมไม่ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไม่ได้มีอะไรคือไม่ได้ ก็ไม่ไม่มีอะไรเลยความจริงอย่างที่ที่เคยตอบทุกคนไป
แต่การปรึกษาเรื่องกับเดียร์น่ากับเกรซยังไงคะ
<laughs> คือความจริงกับเกรซก็ยังแบบว่าก็ยังแซวๆยังว่าว่ากันอยู่แบบคือผมก็บอกอย่างพอที่ที่เกรซอะมันไปเปิดประเด็นที่รายการใช่ไหมผมก็แบบพิมพ์ไปว่ามันว่าแบบมึงกูอุตส่าห์เล่าให้มึงฟังคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่
ความลับไม่มีในโลก
ใช่ใช่แต่ก็ไม่มีอะไรครับสุดท้ายแล้วเราก็ขำๆกันแบบคือ
เออ
เออเดียร์น่าก็เข้าใจว่าแบบเราก็ไม่ได้ไปไปจีบเขาหรือว่าอะไรคือเขาเขาก็เข้าใจว่าเราแบบเออก็เป็นพี่เป็นพี่เขาอะไร
แต่ทางพี่เกรซเองก็ยังชงเข้มเหมือนเดิมไหมฮะหรือยังไงหนักกว่าเดิมไหม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชงแล้วครับจากรอบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเคืองไหมคะเขาแอบมาแฉเรา
ไม่ได้เคืองหรอกก็แต่แค่แบบตอนแรกก็ตกใจเฉยๆว่าเฮ้ยเอามาเล่าเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยปกติแบบว่าไม่น่าเล่าเปล่าแต่ก็ไม่ได้เคืองอะไรครับ
แต่
เห็นว่าเขาโทรมาขอโทษขอโพยกัน
ไม่ถึงกับขอโทษหรอกคือผมมาพิมพ์ไปด่ามันก่อนมันมันก็บอกล้อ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 มันก็มันก็กวนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าใหญ่โตหรือว่าอะไรเลยครับมันก็เหมือน
แต่แฟนคลับก็ยังแอบเชียร์นะพี่บอย
เป็น ก็ขอบคุณขอบคุณฮะ <laughs> ขอบคุณที่เชียร์
เป็นไปได้ไหมคะในอนาคต
คือผมยังไม่ได้ คิดว่าจะเริ่มหรือว่าอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับคือเราก็เลยไม่ได้คิดถึงว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้อะไรยังไงแต่หลักๆความจริงแล้วพูดตรงๆเลยแบบเกรงใจน้องซะด้วยซ้ำที่แบบว่าเป็นข่าวมาเพราะว่าคือเดียร์น่าเท่าที่รู้ไม่เคย
มีข่าวผู้ชาย
มีข่าวรู้ใช่
เออไม่ไม่เคยมีข่าวว่าแบบคุยกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาต้องมีข่าวอย่างเงี้ยเราก็ รู้สึกรู้สึกไม่ดีนิดนึงเหมือนกันเกรงใจเขาอะเกรงใจเขา
ได้คุยกับน้อง
ทักไปขอโทษน้องยังฮะ
ได้คุยกับน้อง
ได้คุยทักไปขอโทษเขาครับทักไปขอโทษเขาว่าเออขอโทษนะที่แบบว่าคือทำให้ต้องเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่เป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเขา
เออ
เดียร์น่าเป็นเด็กที่แบบ nice มากอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นได้คุยกันบ่อยขึ้นไหมคะหรือว่าได้คุยอะไรกัน
นิสัยดี ก็คุยกันปกตินะคุยกันในไลน์แล้วก็ อย่างเมื่อกี้พี่บอกใช่ไหมล่าสุดแต่ผมก็ไปเจอกันที่งานทำบุญงานหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นคือไม่ได้นัดกันไปนะคือเป็นเรื่องแบบคล้ายๆกับบังเอิญ
แต่เห็นเกสกับอเล็กเขาถ่ายรูปทำไมเราไม่ถ่ายกับเขา
อย่าง
ผมเห็นแล้วเก๊อเล็กถ่ายกับเดียร์น่าเนี่ยมัน
เออ
มันก็ส่งรูปมาพร้อมๆกันเลยส่งมาให้ผมอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นแนวๆอะไรอย่างงี้มากกว่ากวนๆกันเดียร์น่าก็ส่งมาคือส่งมาพร้อมกันสามคนเลย
เออ อ่า เออแล้วทำไมเราไม่ถ่าย
กลัวเป็นประเด็นเหรอครับพี่บอยถึงเราถึงไม่ไม่ถ่ายรูปกับพี่เดียนา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นผมไม่ได้ไปด้วย
อ๋อ
ใช่ผมไม่ได้ไปด้วยครับผมไม่ได้ไปด้วยคือคือเขาไปเขาอยู่ด้วยกัน
แล้วลูกสาว ลูกสาวชิปปี้เราไปไหนอะคะลูกสาว
ชิปปี้เหรอชิปปี้ก็ยังก็คุยกันบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คุยกันตลอดเวลาหมายถึงว่าคือต้องบอกอย่างนี้คือผมกับชิปปี้อ่ะ
เล่น TikTok
ก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วตั้งแต่ที่แบบว่ามีกระแสว่าเชียร์ว่าเฮ้ยคบกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็สนิทกันแบบอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเหมือนผมกับเกสอย่างเงี้ยถามว่าสนิทกันไหมสนิทกันแต่ว่าไม่ได้คุยกันตลอด ชิปปี้เหมือนกันก็เป็นน้องที่ผมสนิทมากแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันตลอด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วงนี้ก็มีคุยกันบ้างทักนานๆก็ทักไลน์คุยกันบ้างแซวกันนู่นนี่ป้งเป้งเป้งก็แยกกันไปเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย
พอมีข่าวกับเดียร์น่าเขา มีถามไหมอะคะ
เขาแซวไหมอ่ะ
เขาแซวไหมนะ
ชิปปี้
เขาก็ไม่ได้แซวอะไรนะครับเฉยๆใช่
ย้อนกลับไปตอนนั้นคือพี่บอยถูกใจเดียร์น่ายังไงบ้างคะถึงแบบว่าเอาไปชมให้เจฟัง
ก็คืออย่างงี้คือคือเดียร์น่าเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบ <tsk> เหมือนเรียบร้อยแล้วก็เป็นเด็กแบบ nice nice เออเป็นเด็กมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเขาเขาน่ารักดีนะ ประมาณนี้เองครับ
ประมาณเป็นประมาณเป็นผู้หญิงในอุดมคติของพี่บอยอย่างเงี้ยเหรอ
แค่แค่นั้นเลย คือไม่ได้ไม่ได้คือไม่ถึงกับขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าเออเขาเขาน่ารักดีเขาดูเป็นเด็กแบบสบายๆเป็นเด็กจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยอืมแค่
เออเออ
ที่คุยกันคือไม่มีจีบไม่มีหยอด
แค่นั้นเลย ไม่ได้ไม่ได้จีบไม่ได้จีบอะไรครับใช่
มีแบบแวบอยากจะลองไหมลองจีบ
คือยังไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยแบบก็ก็โป๊ะแล้วก็เป็นข่าวก่อนแล้วเนี่ย
คือถ้าไม่เป็นก็อาจจะคุยไปเรื่อย
<chuckles> อะไรนะเปล่าเปล่าคือก่อนหน้านี้เราก็ คือจะบอกว่าไงดีครับคือผมอะก็รู้จักเดียร์น่ามานานแล้วหลายปีก็มีคุยกันทักคุยกันในทั้ง direct ทั้งในเอ่อในไลน์กันเป็นปกติทักถามสารทุกข์สุขดิบเฮ้ยดูซีรีส์เรื่องนี้ยังนู่นนี่ไปไหนกินอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่าแค่คือเรื่องมันแค่ว่าผมไปเล่าให้เกรซฟังแล้วเกรซมันไปเล่าให้รายการฟังแค่นั้นเอง
ๆเรื่องก็เลยแดงขึ้นมา
อืม เรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมาครับ
หลังจากนี้เวลาจะต้องเจอกันหรือคุยกันกลัวจะเป็นที่จับตามองว่าเอ๊ะอะไรยังไงยังอะไร
หลังจากนี้คือต้องระวังในการเล่าอะไรให้เกรซฟังมากกว่า
พี่บอยจะเก่งบ้างหลังจากนี้เวลาแบบเจอเดียน่า
<laughs> ไม่เกรงไม่เกรงเพราะว่าคือ ตอนแรกก็อย่างที่บอกเขาเกรงใจว่าทำให้ต้องเป็นข่าวหมายถึงว่าเดียร์น่าต้องเป็นข่าวพอขอโทษเขาเขาก็มีคำตอบกลับมาให้เราที่แบบรู้สึกว่าดีมากๆเลยคือเขา nice มากเขาบอกว่าไม่เป็นไรเลยคือแบบว่าเขา เขา มันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่แบบว่ามีคนมารู้สึกดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเขาไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออเออเออรู้สึกว่าเขาเขาน่ารักนะเขาแบบโอเคเลยตอบแบบเขาเป็นคน nice มากอะไรเงี้ย
แล้วคุยกับ
หลังจากนั้นมาก็คุยกันปกติแล้วก็อย่างที่บอกล่าสุดผมไปเจอเขาที่งานทำบุญอย่างเงี้ยครับ ก็ก็คุยทักทายกันปกติเราเราก็ไม่ได้มีอะไรแบบไม่ได้เกรงไม่ได้แบบว่าต้องระวังตัวไม่ได้ต้องอะไรก็ปกติ
คนแซวเยอะไหมคะพอเป็นข่าว
ก็มีคนแซวเยอะเหมือนกันครับมีคนแซว เพราะว่าเพราะว่าคือที่มันผ่านมาแบบจะไม่ค่อยไม่ค่อยโดนโปะจับโปะได้
<laughs> ทำไมเฮียถึงไม่อยากมีแฟนอ่ะหรือว่าอยากมีแต่คือยังไม่เจอ
ก็อยากมีครับก็อยากมีไม่ใช่ว่าไม่อยากมีแต่ว่าคือเราก็ อย่างที่บอกคือ หลายๆอย่างผสมผสมกันเหมือนกับปีนี้ก็เป็นปีที่แบบเหมือนเริ่มเปิดใจมากขึ้น
อืม
นะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะไปเร่งถึงขนาดที่ว่า แบบเอ่อเร่งแล้วสุดท้ายแล้วถ้าศึกษากันแบบไม่ไม่ดีพอไม่มากพอมันก็จะกลายเป็นว่ากลัวจะเกิดปัญหาในภายภาคหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คุยกับใครอยู่ไหม
ไม่คุยเลยตอนนี้ไม่มีเลยครับ
กลัวคนจะมองว่าจีบสาวไม่เก่งแบบเฮีย
เป็นศูนย์
เออหรือผมจีบสาวไม่เก่งก็ไม่รู้เออก็เป็นไปได้เป็นไปได้
เออ จริงๆแอบแอบคิดไหมว่าเอ้ยหรือว่าเราอะไรยังไงทำไมจีบสาวไม่เก่งหรืออะไร คิดแวบ
คือ คิดคือมีคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเวลาเราไปจีบใครเขาเขากลัวเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าคือภาพเราอะเอาจริงๆภาพเราเวลาแบบที่คนมองก็จะภาพเราก็คือ มีคนคุยเยอะมีคนคุยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงคือไม่มีจริงๆอันนี้จริง
ด้วยความขี้เล่นหรือเปล่าเขาจะเอ้ยจริงจังหรือเปล่า
ๆด้วยด้วย ด้วยด้วยด้วยอาจจะเป็นเพราะความขี้เล่นของเราด้วย
ๆต้องปรับตัวเองไหมหรือไม่ต้อง
ไม่อะก็ไม่เราก็เป็นแบบเนี้ยเออเราก็ไม่รู้ว่าจะปรับอะไรยังไงแต่คือคือเราเป็นคนขี้เล่นก็จริงนะแต่ว่าบางทีเวลาถ้าเราจะเข้าไปเข้าหาผู้หญิงหรือคุยกับผู้หญิงเราก็อายนะเออไม่ใช่ว่าไม่อาย
ฟาวไปเยอะไหมคะ
ก็มีใช่ไหมคุยคุยแล้วแบบบางทีคุยกันแล้วไม่ได้ไปต่ออะไรก็มี
แบบรู้สึกเสียเสียเซลล์ไหมแบบเป็นระดับพระเอกจีบสาวไม่ติด
อ๋อไม่ไม่
เออ
คือผมว่าการจีบคนหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงานหรือว่าอะไรมันเกี่ยวกับสองคนว่าคุยกันแล้วคลิกไปกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
มีอะไรจะมอยพี่เกดไหมคะเขามอยเรากลับ
เมาเกสเหรอ
เขาคุยกับใครอยู่
เกส
เอาคืนไหมคะเอาคืนไหมคะพี่เกด
ตอนนี้เท่าที่รู้นี่คือเกสก็ไม่ไม่น่าไม่ได้มีคุยกับใครอยู่ครับช่วงนี้เขาก็เหมือนปล่อยตัวว่างๆครับ
เออ
คล้ายๆกับอารมณ์แบบเออ ยังไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครใหม่
เป็น เอ็ม วี เลย
ยังยังยังมีอะไรอยู่ในใจอย่างเงี้ยเหรอ
ยัง เออยังไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครใหม่
คือเขายัง move on ไม่ได้อย่างนี้เหรอพี่
เขาจะ เริ่ม
ใช่
บอย
ต้นใหม่กับคนเดิมหรือเปล่า
เอออยากเริ่มต้นใหม่
ว้
เหรอ
กับคนเดิมหรือ
เพลงอิง
า
เปล่า
ไง
อะไรนะ
เพลงอิง
เริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
เขาอะเหรอ
เพลงก็มา
อ๋อเพลงอ๋อเพลงอ๋ออันนี้ต้องไปถามเขาเองแต่ว่าเขาก็อาจจะมีอะไรให้กระชุ่มกระชวยหัวใจเรื่อยๆบ้างเขาอาจจะมีคนคุยบ้าง
เรารู้ตลอดใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้คือกับเกสเนี่ยไม่ได้รู้ตลอดหรอกแต่ว่า
จับได้ตลอด
ถ้าเจอกันน่ะถ้าเจอกันเนี่ยจะถามจะชอบถามกันอัปเดตกันแบบว่า มึงเป็นไงช่วงนี้ คุยกับใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเกสก็จะเป็นพวกแบบ ไม่ค่อยปิดอ่ะก็จะเล่าให้ฟังบ้างว่าเออตอนช่วงนี้คุยกับใครอยู่บ้างอะไร
ต้องเจอกันใช่ไหม
ไอไอ
ต้องเจอกันต้องเจอกัน
คุยกันในไลน์แบบมีหลักฐาน
เออใช่ เปล่าแต่เจอกันก็แบบหาเรื่องคุยกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าที่คุยกันเพราะว่าเดี๋ยวจะจีบสาวคนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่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 เคยไม่ทับลายกัน
อ่า
คนละทางคนละทาง
ถามถึงธุรกิจเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้กี่หมื่นล้านพัน
ธุรกิจของเราค่ะ
ความจริงตอนนี้ก็มีธุรกิจอยู่ทั้งหมดสี่ร้านนะครับผมถ้านอกจาก ส้มตำเจ๊แดงสามย่านที่เปิดวันนี้นะครับก็จะมีร้านที่ทำอยู่ก็คือมีซูชิชินนะครับทำอยู่สามสาขาแล้วก็มีโกเบสเต็กเฮาส์อยู่หกสาขานะครับแล้วก็มีร้านลงสีสตูดิโออันนี้อยู่บนเกาะเกร็ดมีอยู่สาขาเดียวครับผม
เราแบบ enjoy กับการทำธุรกิจอาหารมาก
ความจริงก็โอเคนะครับเพราะว่าคือแต่ว่าหลักๆแล้วเราเอ่อหน้าที่เราอาชีพเราก็ยังเป็นอยู่ในส่วนของการเป็นนักแสดงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราก็มีอาชีพที่เสริมขึ้นมาตรงนี้แล้วก็คือด้วยความที่ผมก็โชคดีด้วยที่แต่ละร้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็มี partner ที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยก็จะช่วยกันดูแลเพราะว่าคือหลายๆคนจะบอกว่าเออผมทำงานในวงการผมจะมีเวลามาดูแลหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าความจริงแล้วหน้าที่หลักของผมแต่ละร้านคือเป็น พี อาร์ นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็จะดูแลทั่วไป
เพราะอะไรพี่บอยถึงเลือกเพราะอะไรพี่บอยถึงเลือกเป็นเดินสายทางธุรกิจอาหารครับเป็นความชอบส่วนตัว
ก็ชอบด้วยนะครับคือเป็นคนชอบกินด้วยแล้วก็คือต้องบอกก่อนว่าความจริงก่อนหน้านี้ก็มีคนมาพอเราเริ่มทำร้านอาหารนะครับก็จะมีคนมาชวนเรื่อยๆแหละว่าเออไปทำด้วยกันไหมไปไปหุ้นด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าร้านที่เขามาชวนอ่ะคือหนึ่งเราอินหรือเปล่าเราชอบหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่อินเราก็คงแบบไม่กล้าเชียร์เต็มที่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็ต้องดูว่ามันมันจะไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ถ้ามันไปได้เราก็เราก็ทำนะครับแต่อย่างที่บอกคือพอเราเริ่มทำร้านนึง สองร้านเราก็เริ่มมีประสบการณ์เกี่ยวกับร้านอาหารมากขึ้นทีนี้พอจะต่อยอดไปอีกร้านนึงมันก็ง่ายง่ายกว่าการไปทำร้านอย่างอื่นที่เราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ทุนจากการทำร้านกำลงกำไรจากการทำร้านอาหารพอชื่นใจไหมคะที่ผ่านมา
ก็โอเคโอเคนะครับที่ทำมันก็มีช่วงที่ยากลำบากบ้างเนาะกับช่วงที่ดีอะไรเงี้ยแต่โดยรวมมวลรวมทั้งหมดอ่ะมันก็ยังไปได้สามารถขยายสาขาได้เรื่อยๆก็คือไปได้ดีครับผม
อย่างช่วงที่ผ่านมาโควิดมันกระทบเยอะไหมฮะกับเรื่องธุรกิจอาหารของพี่บอย
กระทบกระทบแน่นอนครับคือความจริงแล้วก็ผมว่าคงกระทบกับทุกๆร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเอ่อตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วก็มารอบสองที่เป็นรอบใหม่ใช่ไหมก็กระทบทุกรอบอะยอดมันก็มีการแกว่งมีแบบว่าต้องระดมทุนกันอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าโดยรวมนับโดยรวมพอหลังจากที่มีการอ่าล็อกดาวน์แล้วพอเปิดเมืองขึ้นมาโอเคยอดมันก็กลับมาช่วยกลับมาแชร์กันทุกอย่างมันก็โดยรวมถ้านับเป็นปีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังโอเคทำได้ครับไปได้
อ่า อย่างตอนนี้สถานการณ์กลับมาเริ่มปกติแล้วมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการเพิ่มอะไรในธุรกิจร้านอาหารพี่บอยไหมฮะ
ก็มีมีนะครับเพราะว่าคือพอมันเป็นเรื่องของยุคภาวะโควิดใช่ไหมครับเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้ว่าลื่นไหลเหมือนเดิมคนอาจจะไม่ได้จับจ่ายใช้สอยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการทำโปรโมชั่นต่างๆขึ้นมาหรือว่ามีการปรับกลยุทธ์เช่นเอ่อเราก็ไปเน้นเรื่องของการทำ
ค่ะ
Delivery ให้มากขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ตอบโจทย์กับคนในยุคนี้อะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วย
งาน
เออ
พี่อาจัดแจงให้ด้วยค่ะ
น่าจะใต้ศูนย์หนังสือจุฬานะครับ
เนี่ยขอกล้องนี้นะ
พี่หน่องเอาแบบกระชับกระชับได้บอก
มานะ
เจบอย
ดีครับ
เป็นคนไกล
อ๋อขอบคุณครับ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ